ฉันชื่อชูหยง ถูกทรมานในซินเจ๋อคูมาหลายปี วันนี้ ในที่สุดก็ออกมาจากนรกนั้นได้ แต่ต้องถูกผลักเข้าไป อีกหนึ่งห้วงลึก พวกเขาเคยใส่ร้ายคุณหนูทำให้คุณหนูถูกลงโทษไปที่ซินเจ๋อคู ถูกทรมานมานาน ตอนนี้เพิ่งกลับวัง ทำไมถึงกล้าบังคับน้องสาว ให้แต่งงานกับเสี่ยหมิงเฉิงเป็นสนม เพราะความเสแสร้งและความรู้สึกผิดของพวกเขา เป็นเพียงเพื่อจะได้ รู้สึกสงบใจเท่านั้น ข้าก็คือบุตรสาวในวังหลวงของนายกรัฐมนตรี โตขึ้นมาถูกพ่อแม่เอ็นดู แต่เมื่อหลิวเหวินชิวปรากฏตัวขึ้น ก็เปิดเผยความลับในชีวิตของฉันออกมา แท้จริงแล้ว ฉันเป็นแค่ของปลอมที่ถูกสลับตัวไปเท่านั้น แม้แต่การมั่นหมายกับเสี่ยหมิงเฉิง ก็ถูกพวกเขาให้กับหลิวเหวินชิว เหวินชิวเอ๋ย นี่คือผู้ที่มีสัญญาแต่งงานกับคุณ จอมพลเซี่ยจากตระกูลเซี่ย ได้พบกับจอมพลเซี่ยแล้ว แต่ถึงแม้ความสัมพันธ์ทางสายเลือดจะเป็นเรื่องปลอม ฉันคิดว่าความรู้สึกของเรานั้นเป็นเรื่องจริง ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะหันหลังให้กับฉัน ในงานเลี้ยงวันเกิดของเจ้าหญิงกล่าวหาฉัน
หญิงชั่วชูหญิงทำลายภาพวาดที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าถูกเนรเทศไปเป็นทาสที่ซินเจ๋อคู
พ่อแม่ไม่ใช่ฉัน เป็นเธอ เป็นเธอที่ทำให้มันเสียหาย เงียบไป คุณอยู่ที่นี่มาหลายปี เราก็ถามตัวเองว่าไม่ได้ทำให้คุณขาดแคลนอะไร วันนี้ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณของเธอแล้วนะ ดูแลปากของเธอให้ดีด้วย พี่มิ่งเฉิง ช่วยฉันด้วยจริงๆแล้ว ไม่ใช่ความผิดของฉัน
ถ้าทำผิดแล้ว
ก็สมควรได้รับโทษ
ไปยังคุณชากูคิดให้ดีเสียก่อนมันไม่ใช่ฉันจริงๆ
เป็นเธอเอง ชัดเจนว่าเป็นเธอทำพัง คุณพี่เชิง ถ้าพี่สาวเป็นแบบนี้ฉันกลัวแล้ว แม้แต่คุณก็ไม่เชื่อฉันแล้วใช่ไหม พาเขาลงไป ในคุกขุนเขาอันแสนทรมาน ฉันถูกตีและทรมานทุกวัน ได้รับการปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรม งานไม่เสร็จสิ้น ทำให้คุณไม่มีแม้แต่ข้าวกิน ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว พวกเขาคิดว่าการส่งฉันไปที่บ้านเซี่ยเป็นอนุสาวรีย์ คือการให้คุณแก่ฉันอย่างยิ่งใหญ่ พวกเขาคิดผิด น้ำ ไม้ ทุกอย่างผ่านไปแล้ว
วันหยุดฤดูหนาว
เดี๋ยวจะไปที่บ้านยาย อย่าพูดถึงเรื่องนี้เลย ฉันจะหาวิธี ใช่ วันนี้อากาศร้อนจริงๆ ขอให้หนูเดินทางโดยสวัสดิภาพ พูดมาเถอะ เธอมาที่นี่ทำไมกันแน่ แน่นอนว่ามาเพื่อขอโทษพี่สาว ฉันรู้ว่าพี่สาว ตั้งแต่เด็กชอบท่านพลตรีเซี่ย เพราะเมื่อปีนั้นหมอตำแยกลับอุ้มเราไปคนละคน ก็เพิ่งได้เป็นลูกสาวของนายกรัฐมนตรีเท่านั้น เรื่องแต่งงานนี้ถึงได้ตกอยู่ที่เธอ ตอนนี้ฉันก็ได้สำนึกบรรพบุรุษแล้ว เรื่องแต่งงานนี้ ก็สมควรคืนให้กับฉัน แต่พี่สาววางใจเถอะ สุดท้ายเธอก็ได้ทำหน้าที่ลูกสาวที่ดีให้ฉันมานานแล้ว พี่สาวในฐานะสนมผู้ช่วย เข้ามาในบ้านเฉียซื่อกับฉัน น้องสาวจะไม่ทำตัวหยิ่ง ไม่แสดงท่าทีเป็นแม่บ้านใหญ่ หลิวเวินชิวคงไม่อยากให้ฉันเข้าบ้านเฉียซื่อ จึงคิดหนักมาทดลองดู พูดไปก็ไม่ต่างอะไรกับพวกคุณที่หวังจะส่งฉันเข้าไปเป็นสนมในบ้านเฉียซื่อ เพื่อไม่ให้ฉันถูกมองเป็นลูกเลี้ยงที่ถูกดูแลอย่างไม่เต็มที่ แต่เธอกังวลไปเองแล้ว ฉันไม่ชอบเสี่ยวหมิงเชิงตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว และจะไม่มีวันแต่งงานกับเขาเป็นสนมแน่นอน พี่สาว แต่เสี่ยวหมิงเชิงพี่ชายเขา ฤดูหนาว ส่งแขก คุณหนูหลิวเชิญกลับได้แล้ว จูหยิง พูดไม่กี่คำก็อยากหลอกฉันแล้ว ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก เกิดเรื่องแล้วนางรองเป็นลมหมดสติแล้ว คุณหนู เธออาจจะแกล้งก็ได้ ท่านไม่จำเป็นต้องสนใจเธอก็ได้ เธอเป็นแบบนี้ ดูเหมือนไม่ใช่การแกล้งทำ ชีพจรอ่อนแอ สีหน้าซีดเซียว กลับเหมือนโดน พิษของชิงลั่วซาน ตงจื้อ รีบไปที่ห้องของฉัน เอารากใบโหระพามาบดน้ำ ผสมกับน้ำชาปูเอ๋อเก่า ได้ค่ะฉันจะไปเดี๋ยวนี้ พิษนี้มันแปลกจริงๆ หรือว่ามีเจตนาอะไรอยู่ คุณหนู นี่ค่ะ ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ท่านชายและท่านหญิง ท่านพลเอ็กเซีย คุณหนูคนที่สองอยู่ในเรือนของคุณหนูคนโต หมดสติจากการถูกพิษ อะไรนะ คุณกำลังจะทำอะไรอีก ถามชิว
เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมถามชิว คุณเป็นอย่างไรบ้าง
ทำไมคุณถึงวางยานางสาวที่บ้านฉัน คุณนี่มันช่างต่ำต้อย ถ้าไม่ใช่นางสาวที่บ้านฉัน ตอบสนองได้รวดเร็ว ให้ฉันไปทำชาแก้พิษ นางสาวที่บ้านคุณ คงจะยังสลบไม่รู้สึกตัวอยู่ตอนนี้แน่ๆ คุณมีสิทธิ์อะไรไปตีเธอ ใครให้กล้ากับคุณ ก็ฉันเอง พี่ฉิงเฉิง ขอโทษนะ เป็นความผิดของฉันเอง พี่สาวต้องคิดว่าฉันแย่งเอาคุณไป ถึงทำแบบนี้
ชูหญิง ถึงแม้ในใจเธอจะยังมีความโกรธเคือง ก็ไม่ควรไปวางยาพิษถามฉิวหรอกนะ เธอใจร้ายขนาดนี้เมื่อไหร่กันนะ
เขายังคงเป็นเหมือนเดิม ไม่แบ่งแยกดีชั่ว แล้วก็โยนความผิดทั้งหมดให้ฉัน เธอเพิ่งดื่มน้ำชารักษาพิษไปแล้วนะ ถ้าพวกเจ้ามิเชื่อ ก็ให้หมอหลวงตรวจสอบดู
ยังกล้าทะเลาะเถียงอีก จูหญิง เมื่อไหร่เจ้าถึงได้กลายเป็นคนที่น่ารังเกียจเช่นนี้ เสนาบดี คุณหญิง ตระกูลเซี่ยจะแต่งงานกับบุตรีของคุณนางใหญ่ เป็นสิ่งที่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะเกิด แล้ว ถามถึงสถานะของคุณนายตระกูลเซี่ย จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ส่วนคุณ ฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ก็แค่กลัวว่าฉันจะไม่ต้องการคุณแล้ว ตั้งใจสร้างเรื่องวุ่นวายขนาดนี้ ฉันก็ได้สัญญาแล้วว่าจะรับเจ้าเป็นสนม ต่อไปนี้เจ้าและถามฉีจะอยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่ ก็ยังมีเวลาอีกเยอะ ถ้าเจ้ากล้าทำเรื่องแบบนี้อีก ฉันแน่จะทำให้เจ้า
นายพลเชอร์ ฉันตั้งใจจะรับใช้คุณยายให้ดี จนกว่าจะถึงวาระ100 ปี แต่คุณ พวกคุณ ต่างก็ผลักดันให้ฉันถึงจุดนี้ ข้าชูหญิงขอสาบาน ชาตินี้จะไม่เป็นสนมอีกต่อไป
แค่คุณฐานะแบบนี้ยังไม่ยอมเป็นอนุ หรือว่ายังอยากเป็นภรรยาเอกอยู่เหรอ ช่างเป็นความฝันที่ไร้สาระจริงๆ ชูหญิง ดูเหมือนว่าหมู่บ้านซินเจอร์กูในปีนี้ ไม่ได้ทำให้เธอมีสติขึ้นเลย ฉันเห็นว่าเธอทำงานทุกวัน มันไม่ได้ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นเลย ให้ฉันดูสิ ยังไงล่ะ
นายพลเชอร์อยากให้คนตีฉันทุกวันใช่ไหม
ถ้าการทำเช่นนั้นจะทำให้คุณสำนึกจริงๆ ก็ไม่เป็นไรหรอก
โชคดี
ถามชิว
ถามชิว
ชูยง ถ้าถามชิวเป็นเพราะเธอมีโรคภัยอะไร แม้เธอจะไปทำงานที่ซินเจอกูอีกหลายปี ก็ไม่พอที่จะชดใช้
ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเพิ่งช่วยเธอไว้
พิษของเธอ
มันได้กัดกร่อนเส้นเลือดไปนานแล้ว
เธอช่วยถามชิวไว้ เธอเป็นแค่หญิงสาวในห้อง จะรู้เรื่องการแพทย์อะไร ชูหญิง เธออยู่ในซินเจอคู่นี้หลายปี ยังเรียนรู้ที่จะโกหก ยังกลายเป็นคนที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ ตอนนี้เธอยังมีความเป็นสาวในบ้านอยู่บ้างไหม
ก็เพราะแม่ผิดเอง สอนให้เธอเป็นแบบนี้
ฉันว่าแล้วไม่รู้กฎระเบียบ เธอคงไม่เข้าใจกฎเกณฑ์แน่
แต่ก่อนฉันก็ไม่เคยมีฝีมือในการรักษาเลย แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ฉันต้องทนทุกข์ทรมานจากการตีของแม่บ้านทั้งวันทั้งคืน บาดแผลเก่ายังไม่หาย บาดแผลใหม่ก็เพิ่มเข้ามา จะตีให้ตาย จะตีให้ตายเลยนะตัวน้อย จะตีให้ตาย ฉันจะตีให้ตายเลยนะตัวน้อย ตั้งแต่ตอนนั้น ฉันก็ได้เรียนรู้การแพทย์ด้วยตนเอง
นี่มันเป็นไปได้ยังไงคงจะอยากเรียกร้องความเห็นใจอีกแล้ว
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันต้องทนทุกข์จากการทำร้ายของพวกแม่หญิงถ้าฉันไม่เรียนรู้การแพทย์เองกลัวว่าเขาคงจะตายไปแล้ว ท่านแม่ทัพเซี่ยตอนนี้ท่านยังคิดว่าข้าหลอกท่านอยู่หรือ
ท่านก็เป็นบุตรสาวของเสนาบดีพวกเขาจะกล้าหรือ
ท่านแม่ทัพเซี่ยข้าบาดเจ็บเต็มตัว ไม่ใช่ตามที่คุณต้องการเหรอ
คุณบาดเจ็บทำไมไม่บอกเมื่อกี้ ตงจื้อรีบเรียกหมอประจำบ้าน
ได้
ถามฉิว
แค่นั้นแหละพูดมากก็ไม่มีประโยชน์
แค่บอกว่า ความรักที่มาช้า
ย่อมมีค่า
ชูหญิง คุณกำลังโกรธฉันใช่ไหม
โกรธคุณโกรธคุณเรื่องอะไร
ฉันเสียใจที่ไม่เชื่อคุณ
เมื่อก่อนฉันอาจจะโทษคุณแต่วันนี้คุณเชื่อหรือไม่มันไม่สำคัญกับฉันอีกต่อไป
ชูหยง คุณกำลังงอนอะไรอยู่ คุณเจ็บหรือเปล่าคุณทุกข์ทรมานหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ใช่เพราะความผิดของตัวเองจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างไร ถ้าเจ้าล้างบาปในตัวเจ้าไม่ได้พระองค์จะยอมรับข้าได้อย่างไรรับข้าซึ่งเป็นบาปเข้าวังข้าสู้รบในสนามรบทั้งวันทั้งคืนเพื่อความสำเร็จของกองทัพทั้งหมดเพื่อเจ้า เดิมทีข้าคิดว่าคุณจะรู้สึกขอบคุณใครจะรู้ คุณถึงกับไม่ยอมให้รอยยิ้มกับฉัน
คุณไม่เคยอยากเป็นเหมือนพี่เซี่ยเหรอเพื่อจะได้มีชื่อเสียงได้รับตำแหน่งและเกียรติยศใช่ไหมวันนี้กลับบอกว่าทำเพื่อฉันไม่รู้สึกว่ามันน่าขำสุดๆเหรอ
ขอแสดงความยินดีที่นายพลเฉียกลับมารับเสด็จอย่างปลอดภัย
น้องชายฉัน มิงเชิงเขาคือใครกัน
นั่นคือพี่ชายของฉันในการออกศึกครั้งนี้เขาไปคนเดียวโดยตรงไปยังหัวหน้าโจร อายุเพียง16ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพใหญ่เขายังเป็นบุตรบุญธรรมของพระราชาอีกด้วยแม้แต่เจ้าชายก็ยังต้องเคารพเขาสามส่วน พี่ใหญ่
เคยพบกับท่านนายพลเซี่ย ถ้าคุณจริงจังเพื่อฉัน ตอนที่ฉันมีปัญหาคุณก็คงไม่เงียบเลย นายเพื่อปกป้องลูกสาวของตน ฉันไม่มีอะไรจะพูด แต่คุณล่ะ
ครั้งหนึ่งเธอเป็นบุตรสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะทำตัวเอาแต่ใจอย่างไรก็มีบ้านของเสนาบดีคอยรองรับแต่ตอนนี้เธอเป็นเพียงบุตรบุญธรรมต้องแบกรับทุกอย่างนี้จึงจะได้แต่งงานกับฉัน พอแล้วต่อไปนี้เธอเข้าบ้านเสียฉันจะชดเชยเธออย่างดี และจะไม่รังเกียจเธอที่มีรอยแผลเต็มตัว ไม่ต้องหรอก ฉันชื่อชูหญิง
ถึงจะต้องอยู่โดดเดี่ยวทั้งชีวิต ก็ไม่มีวันแต่งงานเป็นอนุของเธอ
นี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะตัดสินใจได้ พระราชโองการมาแล้ว ในที่สุดก็มาถึง
เซี่ยหมิงเฉิง คุณทำอะไรลงไป
ฉันได้ใช้ความดีความชอบ ขอพระราชโองการจากพระองค์ เพื่อขอให้พระราชทานการแต่งงาน
ขอพระราชทานพระราชโองการในการมั่น ข้าพระองค์ขอถวาย
ข้าพระองค์ขอถวายตามพระประสงค์ พระราชโองการโปรดให้ถวาย ข้าพระองค์ขอถวายชื่อ ตระกูลเซี่ยมีบุตร ฮีโร่วัยหนุ่ม บุตรบุญธรรมของตระกูลหลิว งามทั้งภายนอกและภายใน สองคนมีโชคชะตาที่กำหนดไว้ วันนี้จึงได้รับพระราชทานให้เป็นอนุภรรยาของจอมพล มีสถานะต่ำกว่าเจ้าสาวหลัก แต่ได้รับเกียรติที่สูงกว่า และมีระเบียบที่ไม่ธรรมดา เลือกวันที่เป็นมงคลเข้าบ้าน ขอให้ทราบ คุณหนูฉู่ รับพระราชโองการเถอะ พระมหากษัตริย์หมายความว่า ถึงแม้คุณจะมีฐานะต่ำต้อย แต่ในทางกฎหมาย ยังคงเป็นบุตรบุญธรรมของจวนอัครมหาบดี ดังนั้นจึงสามารถเข้าจวนเป็นนางสนมได้ ยังไม่รีบไปรับพระราชโองการและขอบคุณอีกหรือ จูอิง เธอจงตั้งใจดูแลหมิงเฉิงในอนาคต จะได้ไม่เสียใจที่เราดูแลเธอมาหลายปี จูอิง เธอไม่คิดจะขัดคำสั่งใช่ไหม คุณหนูเลี้ยวสบายใจได้ ตำแหน่งของคุณนายเซี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แน่นอน
ฉันใส่ใจ แค่ตำแหน่งของคุณนายเหรอ
คุณหนูชูหญิง รีบรับคำสั่งเถอะ การขัดคำสั่งเป็นความผิดร้ายแรงที่ทำให้ทั้งตระกูลต้องรับโทษ คุณไม่อยากทำให้ทั้งบ้านของท่านรัฐมนตรีเดือดร้อนใช่ไหม ถึงคุณจะไม่คิดถึงตัวเอง ก็ควรคิดถึงท่านยายด้วย คุณยาย
หญิงสาวรับคำสั่ง ยงยง นี่เป็นเรื่องดีนะ ได้แต่งงานกับท่านพลเอ็กเซีย นั่นคือเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ ถามฉิว แม่จะพาเธอไปเตรียมสินสอด เช่ามิงเฉิง เธอวางแผนไว้ตั้งแต่เช้าใช่ไหม
วางแผน ในเมืองหลวงนี้มีหญิงสาวชั้นสูงมากมาย แย่งชิงที่จะได้แต่งงานกับฉัน แม้แต่เป็นสนม และตอนนี้ฉันได้ขอพระราชโองการนี้ด้วยตัวเอง แต่คุณกลับบอกว่าฉันกำลังวางแผนทำร้ายคุณ คุณช่างดูถูกฉันเกินไป คุณยกตัวเองสูงเกินไปแล้ว เซี่ยหมิงเฉิง
ฉันจะไม่ให้คุณสมหวังอย่างแน่นอน
นี่คือชะตากรรมของคุณ ฉันกลับรู้สึกตื่นเต้นมาก คืนวันแต่งงาน คุณแสดงออกอย่างไรบนเตียง
คุณหญิง เมื่อสักครู่คุณชายใหญ่จากตระกูลเซี่ยส่งคนมาบอกให้คุณหญิงดูประกาศนี้ให้ดีอย่าปฏิบัติอย่างไม่ระมัดระวัง คุณหมายถึงเซี่ยหยวนใช่ไหมเขาทำไม นั้นฉันถูกปล่อยออกจากซินเจ๋อคูเขาก็มารับฉัน
คุณหนูฉู่ คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม
พี่เฉิน คุณเป็นอย่างไรบ้าง
เมื่อหลายปีก่อนฉันได้รับบาดเจ็บที่ขาในสนามรบหลังจากที่หมดสติไปหลายวันตื่นขึ้นมาก็เป็นแบบนี้เมื่อหลายปีก่อน
ไม่แปลกใจเลยที่ฉันไม่รู้เรื่องนี้
คุณหนูฉู่ถ้าไม่รังเกียจก็เชิญนั่งรถม้าของเซี่ยกลับบ้านเถอะถ้างั้น
ต้องรบกวนพี่เซี่ยแล้วนะ ขอโทษพี่ใหญ่เซี่ยต้องเดินทางร่วมกับคนที่มีบาปอย่างฉัน
มีบาป ฉันไม่คิดอย่างนั้นถึงแม้คุณจะเคยเอาแต่ใจแต่ฉันรู้ถึงนิสัยของคุณเรื่องในอดีต อาจมีเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ คุณชูมีแผนการอะไรในอนาคต ต่อไป
ฉันแค่ต้องการอยู่เคียงข้างคุณยายเรื่องอื่น ไม่มีอะไรในใจ
คุณชู ถึงจวนรัฐมนตรีแล้ว
ขอบคุณพี่เซี่ยมากครับ
คุณหนูจู ถ้าหากในอนาคตมีปัญหาอะไร สามารถส่งคนมาบอกฉันได้
หรือว่า เขารู้เรื่องทั้งหมดนี้มาก่อน ฟู่จิน ฟู่งานประชุมของฟู่ ฟู่จงตระกูลเซียมีบุตร กล้าหาญและเก่งกาจในการรบแต่ครอบครัวเซียไม่ได้มีแค่บุตรคนเดียวที่กล้าหาญและเก่งกาจ คุณหนู ท่านหญิงขอเชิญ คุณยาย เด็กน่าสงสาร ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
คุณต้องทนทุกข์
คุณยาย เด็กดี เพิ่งกลับมาอยู่กับคุณยาย แต่ต้องไปทนความไม่เป็นธรรมที่บ้านเซี่ยอีก พวกเขาช่างรังแกเกินไปแล้ว
ยงยง
ถ้าหากเจ้าไม่อยากแต่งงานคุณย่าจะใช้ชีวิตนี้เพื่อปกป้องเจ้าให้ปลอดภัยอย่างแน่นอนคุณย่าไม่ต้องกังวล หลานสาวในใจมีวิธีรับมืออยู่แล้ว หลานรักของฉัน ไม่ว่าคุณจะอยากทำอะไร ยายก็สนับสนุนคุณ
ยาย
คือความมั่นใจของคุณ ถ้าคุณแต่งงาน สินสมรสของยาย ก็จะเป็นของคุณทั้งหมดคนเดียว
จริงๆแล้วแปลกมาก นางสนมคนหนึ่งก็สามารถสวมชุดแดงสดได้ แต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว เธอเข้าใจอะไร นี่คือสนมที่พระราชาทรงประทานให้ สนมก็คือสนม จะมีการแบ่งชั้นวรรณะอะไร รอให้เธอเข้าวังในอนาคต ไม่ใช่ว่ายังเหมือนเดิมเหรือ ทุกวันต้องไปกราบท่านนายหญิง พูดตรงๆ ข้าคือทาส กราบสูงต่อหน้าบิดามารดา สามีภรรยากราบไหว้ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น เธอทำไมไม่ไหว้
เกิดอะไรขึ้น เธอทำไมไม่ไหว้ล่ะ ชูยง เธอคิดจะทำอะไรอีก ฉันไม่สามารถไหว้กับเซี่ยหมิงเฉิงได้
สถานการณ์เป็นยังไง
เกิดอะไรขึ้น
เธอจะถอนมั่นจริงเหรอ
ชูยง
เธอคิดจะทำอะไร พระราชโองการได้ออกมาแล้ว งานแต่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่เธอจะตัดสินใจได้ บ้านของรัฐมนตรีมันเป็นแบบไหนกัน ผู้หญิงถึงกล้าถอนมั่นต่อหน้าคนมากมาย น่าประหลาดใจจริงๆ ผู้หญิงรับใช้คนเดียว ยังกล้าประกาศผิดสัญญาแต่งงานต่อหน้าผู้คน
ใครพูดว่าฉันจะผิดสัญญาแต่งงาน ฉันสามารถแต่งงานและทำพิธีได้ แต่คนที่ฉันจะแต่งงานด้วย ไม่ใช่คุณเสี่ยหมิงเชิง ชีวิตของฉันขึ้นอยู่กับตัวฉันเองเท่านั้น ฉันสามารถแต่งงานได้ แต่ฉันต้องแต่งงานกับคนที่ฉันเลือกเอง
ชูหญิง เธอแน่ใจแล้วหรือว่าจะไม่ยอมรับคำสั่ง แม้แต่ท่านหญิงแก่ก็ไม่สนใจแล้ว
ในพระราชโองการนี้ไม่ได้กล่าวว่าฉันต้องแต่งงานกับคุณเซี่ยหมิงเฉิง
มีลูกในตระกูลเหอ ก็แค่ข้าคือเหอหมิงเฉิงใช่ไหม
อย่าคิดว่ามีคำสั่งนี้แล้ว ฉันจะต้องแต่งงานกับนายแน่นอน
นายรับผิดชอบผลที่ตามมาจากการฝ่าฝืนคำสั่งได้ไหม ไม่ใช่แค่ตัวนายเอง ทั้งสำนักงานเสนาบดีต้องรับผิดชอบด้วย
ฉันไม่ได้ฝ่าฝืนคำสั่ง พระราชโองการนี้กล่าวว่า ตระกูลเซี่ยมีบุตร เป็นวีรบุรุษหนุ่ม และบุตรสาวของสำนักอัครมหาบดี เป็นโชคชะตาที่กำหนดไว้ แต่ตระกูลเซี่ยของพวกคุณไม่ได้มีแค่เซี่ยหมิงเฉิงคนเดียว กล้าหาญและเก่งกล้า
คุณหมายความว่าอย่างไร
คนที่ฉันจะเข้าพิธีแต่งงานด้วย คือบุตรชายคนโตของตระกูลเซี่ย เซี่ยหยวน
นี่มันเป็นเรื่องอะไรกัน วันแต่งงานกลับไปแต่งกับพี่ชาย ถ้าข่าวนี้แพร่กระจายออกไปจะไม่ให้คนหัวเราะเยาะหรอกเหรอ ใช่แล้ว นี่มันบ้าบออะไรเนี่ย
จูหญิง
เธอจะทำอะไรแน่
ในคำสั่งราชการก็แค่บอกว่าให้ฉันแต่งงานกับลูกชายของตระกูลเหอว่าจะเป็นลูกชายคนไหนก็ขึ้นอยู่กับฉันที่จะตัดสินใจ
มันบ้าบอสิ้นดี นี่คือบ้านของตระกูลเซี่ย ทำไมถึงมี ลูกสาวอุปถัมภ์ที่ไร้ยางอายแบบนี้ คุณหนูชู คุณหนูชูทราบไหมว่าเซี่ยมีอาการเจ็บขา แน่นอน แน่นอนว่าไม่สามารถมีความสัมพันธ์ได้ เป็นเช่นนี้ สาวน้อยก็ยินดีแต่งงานกับฉันไหม
พี่เสี่ยว เมื่อฉันเลือกเธอแล้วแน่นอนว่าจะไม่ถือสาเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งเธอได้รับบาดเจ็บเพราะไปสู้รบเพื่อประเทศชาติเธอคือฮีโร่จูอิงชื่นชมคุณมีความเคารพอย่างสูง เมื่อครั้งอดีตสถานะของลูกชายฉันสูงส่งเพียงใดในกรุงมีหญิงสาวจากตระกูลสูงส่งมากมายส่งสายตาให้กันอย่างลับๆเดินผ่านประตูเพื่อเข้าหาต่อมาได้รับบาดเจ็บ เด็กดี คุณพูดแบบนี้ได้ฉันรู้สึกดีใจมาก
แค่
หยวนเอ๋อมีนิสัยขี้เหงา กลัวว่าจะไม่ยินยอมในเรื่องนี้ พี่ชายเซี่ย
ได้ ชูหยง ถ้าคุณแค่มาที่นี่เพื่อดูฉันในสภาพนี้ คุณก็ได้บรรลุเป้าหมายแล้ว อย่าทำเรื่องไร้สาระอีกเลย แต่งงานกับฉันเดี๋ยวนี้
พี่ชายเซี่ย คุณจะยอมไหม แต่งงานกับฉันเถอะ
จูหญิง อย่าท้าทายความอดทนของฉันอีกเลย ฉันยินดี คุณหนูจู คุณยินดีไหม แต่งงานกับเสฉวนเป็นภรรยา ฉันยินดี หน้าขัน เรื่องนี้ถ้าถูกแพร่ออกไป หน้าตาแก่ๆของฉันจะไปอยู่ที่ไหน
เกียรติยศมันสำคัญกว่าความสุขของเด็กๆหรือ
พี่ชาย ตั้งแต่คุณบาดเจ็บก็ไม่ค่อยออกจากบ้าน เรื่องการแต่งงานก็ไม่สนใจเลย ทำไมถึงเปลี่ยนใจในตอนนี้ มาชิงผู้หญิงของฉัน หมิงเฉิง เธอกับคุณหนูชูยังไม่ได้มีพิธีแต่งงาน จะมีอะไรมาพูดถึงผู้หญิงของเธอได้อย่างไร
ถ้าคุณชูยงแต่งงานกับเซี่ยหยวนจะไม่ทำให้ฉันต้องถูกกดดันตลอดเหรอไม่ได้ฉันต้องไล่เธอออกจากบ้านเซี่ย
พี่เซีย
ท่านมีสถานะสูงส่งพี่สาวของฉันเป็นแค่บุตรบุญธรรมของสำนักรัฐมนตรีจะไปคู่ควรกับท่านได้อย่างไรถ้าถูกพูดถึงจะไม่กลายเป็นเรื่องนินทาหรือ
ไปพูดถึงใคร พูดถึงคุณเหรอ
หนิงเฉิง
ถามฉิวพูดถูกแล้ว พี่ใหญ่ถ้าอยากแต่งงาน ในวังมีหญิงสาวตระกูลสูงมากมาย ชูหญิงฐานะต่ำต้อย ไม่คู่ควรกับพี่ใหญ่
พี่เสี่ยว เจ้าคงไม่รู้ สินสอดที่อยู่นอกประตูนี่ ทั้งหมดเป็นของที่ฉันนำมา เมื่อก่อนพี่สาวกับฉันแต่งงานกับผู้ชายคนเดียวกัน ถือว่าเป็นไปตามธรรมเนียม เพียงแต่พี่สาวจะแต่งงานกับท่าน กลัวว่าสินสอดข้างนอกนี้ หรือเวนชิว พูดมาเถอะค่ะ อายาพี่สาว น้องหมายถึง เรื่องนี้ต้องถามท่านพ่อท่านแม่ก่อน เอาเป็นว่าวันนี้พี่สาวกลับไปที่บ้านรัฐมนตรีก่อน เราค่อยพูดคุยกันใหม่ในวันอื่น ถ้าข้ากลับไปที่บ้านทันที ก็จะเป็นการฝ่าฝืนพระราชโองการ หรือเวินชิว เจ้าคิดอะไรอยู่ หรือว่าต้องการทำร้ายคนในสำนักอัครเสนาบดี พี่สาว อย่าตื่นเต้นไปเลย น้องสาวก็คิดถึงพี่อย่างจริงใจนะ หญิงสาวแต่งงาน ถ้าไม่มีสินสอดมากมาย จะไม่ถูกล้อเลียนหรือไง
ใช่แล้ว ยิ่งเป็นการแต่งเข้าวังนายพล บ้านที่สูงส่งเช่นนี้ ไม่มีสินสอดก็ใช้ไม่ได้หรอก ยังไม่เข้าใจอีกหรือ ที่บ้านของขุนนาง บ้านเซีย ไม่เคยใส่ใจเรื่องพวกนี้
พี่สาว น้องสาวคิดถึงพี่ ก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน เริ่มเตรียมตัวเข้าบ้านเสียเถอะ ใครว่าคุณหนูชูหยงมามือเปล่า คุณชูส่งสินสอดมาแล้ว สินสอดมากมายขนาดนี้